สวัสดีค่ะช่องขันเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงออมเนื้อใส่ผักชีลาวนะคะ เป็นสูตรที่บ้านขันเอง ขันไม่ได้ทำคลิปมาประมาณสักสามอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนได้มั้งคะเพราะว่าขันไปเรียนขับรถมาอย่างที่บอกขันมาอยู่รัฐเล็กๆ แล้วทีนี้ขันเริ่มทำงาน พอทำงาน แฟนก็เป็นคนไปรับไปส่ง แล้วทีนี้รัฐเล็กๆเขาก็จะไม่มีรถสาธารณะนะคะ เราก็ต้องขับรถไปเอง เราก็เลยคุยกับแฟนว่าเราอยากขับรถ เราอยากเรียนขับรถ เพราะขันไม่เคยขับรถเลย แล้วแฟนก็เลยบอกว่า การที่เราจะขับรถในอเมริกาหรือว่าเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เรียนขับรถเขาก็จะให้เราไปสอบเอา Learn Permit หรือว่าใบเรียนขับนะคะ เรียนขับรถอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีอายุให้ประมาณหนึ่งปีได้มั้งคะ ถ้าใครอยากจะบอกเพื่อนๆว่าใครที่มี plan ที่จะมาอยู่อเมริกาแล้วมาอยู่รัฐเล็กๆนะคะ คือที่นี่เขาก็จะไม่มีรถสาธารณะอย่างเช่นตัวเมืองใหญ่ๆนะคะ การที่เราจะไปซื้อกับข้าวหรือว่าไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ การขับรถเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้ช่องขันเข้าครัวขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.